เราจะส่งท้ายกันด้วยข่าวที่มีรายงานเข้ามาเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะคะกับความสูญเสียศิลปินแห่งชาติค่ะคุณถวัลย์ ดัชนีเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาวันนี้สิริอายุรวม 74 ปีค่ะโดยคุณถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมประจำปี 2544 แล้วก็เจ้าของบ้านดำดอยนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะเสียชีวิตลงแล้วหลังจากที่ต้องต่อสู้กับอาการป่วยหนักด้วยโรคตับอักเสบเมื่อช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา โดยนายดอยทิเบตดัชนีค่ะบุตรชายของนายถวัลย์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงการเสียชีวิตของบิดาโดยระบุนะคะว่าพ่อไม่ต้องกังวลเพราะพ่อจะไม่ไปไหนพ่อจะไปเพียงร่างกายแต่ผลงานศิลปะที่มาจากหัวใจจิตวิญญาณและลมหายใจที่พ่อสร้างทิ้งไว้จะเป็นอมตะตลอดกาล พ่อคือผู้สร้างและลูกคือผู้รักษาหลับให้สบายนะพ่อเลือดของพ่อยังไหลเวียนในกายลูกเสมอและเราจะพบกันรักพ่อสุดหัวใจกราบเท้าพ่อเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับคุณถวัลย์ ดัชนีนะคะเป็นชาวจังหวัดเชียงรายค่ะได้สร้างสรรค์ผลงานซึ่งเป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศแล้วก็มีบทบาทสำคัญในวงการศิลปะร่วมสมัยของไทย ทั้งนี้ค่ะจะมีการสวดพระอภิธรรมศพที่วัดเทพศิรินทราวาสเป็นเวลา 7 วันก่อนที่จะมีการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ